สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ คอมบังว่าสวัสดียามเย็นหรือยามค่ำๆนะคะ Good evening. Thank you you so much my friend. ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้กานิกาก็อยู่ที่สวนแฮกกุมังค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็มาตัดกิ่งแต่งกิ่งแอปเปิลนะคะ แล้วก็มาโค่นต้นที่ว่ามันมีอายุการใช้งานนานมาก แบบนี้เลยค่ะ พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมนะคะ ก็ประมาณห้าโมงเย็นแล้วเนอะที่เนี่ย อืม มาชมวิวธรรมชาติกันเนาะ อืม ตอนนี้ก็ทำอยู่หน้าสวนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ย ก็ต้องขนกิ่งแอปเปิลมาไว้ตรงนี้นะคะ สำหรับไว้เตรียมเผา แล้วก็ทีเนี้ยเนื่องจากเต็นท์อันเนี้ยนะคะ มันมีสองเต็นท์ใช่ไหม สำหรับเก็บรังแอปเปิลนะคะ แล้วก็เต็นท์ตรงนั้นก็คือเหมือนกันสำหรับเก็บเอ่อสัมภาระในสวนหรือว่ารังแอปเปิลหรือกระไดหรือรถอีแตนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสัมภาระที่ใช้ในสวนเครื่องมือในสวน ทีเนี้ยเนื่องจากเต็นท์มันก็ต้องสองสามปีแล้วเนาะทำทีนี้มันโดนทั้งแดดทั้งฝนทั้งลมทั้งพายุ แล้วทีเนี้ยช่วงหิมะมันตกใช่ไหมหิมะมันก็เกาะ เกาะบนข้างบนอะบนหลังคาเต็นท์อะที่มันก็หนักเนาะมันรับน้ำหนักไม่ไหวอย่างเงี้ยเพราะว่าเราใช้เต็นท์ไม่ได้ไม่ได้ใช้เต็นท์แบบราคาแพงไงตอนไปหาซื้อมันไม่มีที่แพงๆต้องสั่งเขาอะไรเงี้ยมันมีแต่เต็นท์ผ้าใบบางๆอย่างเงี้ยนะมันก็ถือว่าไม่บางแล้วมันก็ใช้สองสามปีคุ้มอะพูดถึงมันก็ไม่กี่ตังค์หรอกก็ผืนนึงก็ตกพันกว่าบาท แล้วเราต้องออกมาโกยหิมะตรงในสวนนะช่วงหิมะมันตกหนักๆอ่ะเดือนกุมภาพันธ์นะครับของทุกปีอ่ะช่วงหิมะมันตกอ่ะเงี้ยเออตกหนักก็คือเดือนกุมภามันตกตั้งแต่เดือนเอ่อธันวาปลายปีอะไรเงี้ยมกรากุมภาเงี้ยเราก็ต้องออกมาโกยถนนจะได้ขับรถเข้ามาได้ถนนในสวนนะแล้วเราต้องมาโกยหิมะทิ้งข้างบนหลังคาบางทีเราก็ไม่ได้ออกมาเนาะเออทีนี้มันรับน้ำหนักไม่ไหวอะเนาะมันก็เลยถล่มทลายมาแบบเนี้ยเชื่อไหมเวลาหิมะมันโปรยเป็นแบบปุยฝ้ายก็จริงมันเบาๆพอมันมาเกาะรวมตัวพี่เอ้ยเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนกระจกรถอะแข็งแบบนั้นเลยนี่แหละค่ะทีเนี้ยก็ค่อยๆเอาเหล็กออกที เหล็กที่ค้ำอะเนาะที่เป็นคานมันอะค่อยออกทีละทีละป่องทีละป่องอะไรเงี้ยเนี่ยตอนทำสร้างเต็นท์อะกันก็ขุดนะขุดหลุม ขุดหลุมแล้วก็วัดกี่เซน กี่นิ้วอะไรเงี้ยวัดแต่ละเสาแต่ละเสาเพื่อเอาเอาเอาโครงเหล็กอะทั้งสองข้างอะเสียบลงไปนึกออกไหมโครงเหล็กสองข้างเสียบลงไปอะเดี๋ยวก็ต้องทำแบบนั้นอีกแต่ดีว่ามีหลุมเก่าขุดไว้อยู่แล้วไงเหล็กมันขนาดน้ำแข็งนะมัน มันแข็งตัวเนาะแข็งจนแบบว่าเหมือนกระจกอะ เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวก็จะเอารถเอ่ออีแตนออกมาเนาะอืมแล้วก็ต้องมาสร้างโครงใหม่ซื้อผ้าใบมาคลุมใหม่ อันนี้อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็ต้องซื้อผ้าใบมาคลุมตรงนี้ด้วยเนี่ยเพราะว่าข้างข้างบนเนี่ยเฉพาะเต็นท์นี่ก็เป็นรูหมดแล้วพี่นั่นน่ะ ข้างในอ่ะเห็นป่ะมันเป็นรูเดี๋ยวปีหน้ามันก็ถล่มทลายเหมือนกันข้างบนตรงเนี้ยเออเนี่ยเดี๋ยวหิมะตกอะไรเงี้ยเนาะ แล้วมันก็จะเปียกสิ่งของข้างในด้วยเดี๋ยวต้องเอาเต็นท์มาคลุมทับอีกทีหนึ่งเงี้ยไม่ต้องรื้อออก ซื้ออันใหม่มาคลุมเงี้ยเออเนี่ยมันเป็นงานที่จุกจิกนะพี่ตอนนี้ก็ แอบดูพระจันทร์ พระจันทร์จะลับฟ้าแล้ว เนี่ยแหละค่ะตอนนี้ก็ อากาศเย็นสบายพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมแบบนี้เลยเนี่ยอยู่แบบนี้เลยค่ะ ไปเราไปชมวิวกัน แล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวกันก็จะมาไล่ตัด ค่าเวลามายืนตัด มายืนตัดดับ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 แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ พาพี่ๆเพื่อนมาชมวิวด้วยนะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะอยากให้เห็นภาพจะๆเลยทำงานจริงๆ เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมายืนตัดแบบนี้เลย ตรงนู้นก็เหลืออีก มันมีสิบต้นนะก็ทำเสร็จไปแล้วประมาณ หกต้นนะคะแบบทำไปเรื่อยพักไปเรื่อยก็เหลืออีก หก เสร็จไปแล้วหกต้นเหลืออีกสี่ต้น สี่ต้นเดี๋ยวก็ ทำประมาณ ประมาณชั่วโมงหน่อยๆก็เสร็จอะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อถ้าฝนไม่ตกนะเขาบอกว่าฝนตก แล้วก็ ทำให้พี่ๆเพื่อนๆเห็นเลยแบบนี้เลยต้องมาตัดอีกมันงานเจาะแจ๊ะ เนี่ยแหละพี่ตัดแล้วก็เรียงไว้จริงๆแล้วอ่ะเราจะทำให้ดีก็คือเราจะทำแบบลักษณะแบบว่า เออ เรียงเรียงเรียงแล้วก็วางเหมือนถั่วฝักยาวเห็นไหมเหมือนถั่วฝักยาวอ่ะแล้วก็เอาเชือกเชือกฟางหรือเชือกอะไรก็ได้มัดอะไรเงี้ยเรียงเหมือนถั่วฝักยาวอ่ะ เอาเชือกฟางมัดแล้วมันก็จะแบบ โยนไปทั้งแบบนั้นเลยทั้งทั้งมัดทั้งเชือกฟางมันก็จะ มันก็จะดูแบบง่ายหน่อยนึงอ้าวเดี๋ยวพาพี่ๆเพื่อนมาชม นี่เลยนะคะอืม เนี่ยแหละค่ะท่านประธานเขาก็ทำกองไว้แบบเนี้ยเดี๋ยวเพื่อเพื่อวันไหนแดดดีหรืออะไรเงี้ยก็จะเผา เนาะอืมกันก็ มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูอย่างนี้เลยแล้วก็ชมวิวไปด้วยเนาะธรรมชาติ อ่า ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ชีวิตดีดีดีจริงๆเลยมาชมกัน ถ้าเป็นขอนที่มันใหญ่มากเดี๋ยวก็จะใช้เลื่อย เลื่อยธรรมดานี่แหละนะคะเลื่อยแล้วมาเลื่อยตัดเป็นท่อนๆท่อนๆแล้วก็จะไปวางไว้หน้าสวน เอ่อแล้วก็แต่ถ้าว่ามันเป็นขอนใหญ่มากก็จะใช้เลื่อยไฟฟ้านะคะตัด เออแล้วก็ไปไว้หน้าสวนให้คนที่เขาอยากได้เอาไปแล้วทีเนี้ยท่านประธานมันก็รื้อเต็นท์แบบเนี้ยพี่ เนี่ยมันเป็นงานที่ว่า มันต้องทำอ่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ต้องรื้อเต็นท์ออกแล้วเดี๋ยวเพื่อจะเอารถออกมันมีรถอีแตนข้างในสองคันแล้วก็จะซื้อผ้าใบมาทำคุมใหม่ก่อนจะคุมเราก็ต้องมา โครงเหล็กมันหักแล้วต้องซื้อโครงเหล็กมาใหม่ เออหิมะมันตกทับไงแล้วมันโดนแบบ มันรับน้ำหนักไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเนาะสองสามปีอ่ะเออเพราะผ้าใบมันก็บางด้วยอ่ะก็ถือว่าใช้คุ้มอ่ะเออ โครงเหล็กก็ยังหักงอเลยขนาดหิมะมันโรยมาเป็นแบบปุยฝ้ายแล้วเวลามันเกาะตัวแข็งเหมือนน้ำแข็งอะ เหมือนน้ำแข็งก้อนอะเหมือนน้ำแข็งก้อนบ้านเราอะเวลาเขาเขาผนึกผลึกมาแล้วเขามาหั่นเป็นขอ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 นเหมือนขอนขอนขอนหมอนอะเออนั่นแหละนั่นแหละ เนี่ยก็รื้อ ทำคนเดียวนะดูคอท่านประธาน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าดึงรถอะไรเราก็ต้องช่วยแกไงอันนี้ให้แกรื้อของแกไปพลางๆเราก็มายืนรอจะช่วยแกนี่แหละเราก็เลยมาตัด กิ่งไม้อันนี้เล่นๆฆ่าเวลา เออเนี่ยค่ะก็มาตัดลักษณะแบบเนี้ยฆ่าเวลาเนาะดีกว่ายืนอยู่ว่างๆเดี๋ยวมันต้องช่วยกันสองคนมันทำคนเดียวไม่ได้หรอก เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะอืม ขอนที่ว่ามันเผาได้ก็เผาไปประมาณนั้นนะแต่ว่าเราเสียดายเก็บไว้ให้ชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เอาเผาได้แต่กันอะเสียดายเนาะแล้วก็เนี่ย เดี๋ยวเอาเลื่อย เอาอะไรมาตัดเก็บไว้ให้ชาวบ้านเขาที่ว่า เขาไปหยอดในหน้าหนาวของปีหน้าอย่างเงี้ยเขาเก็บไว้ใช้ปีหน้า เอาไปหยอดไอ้เนี่ย ในปล่องไฟอ่ะ ที่ทำความอุ่นนะเนาะเหมือนแถวยุโรปเขาใส่ไปในปล่องอ่ะ เขาไม่ต้องใช้โทยูคือน้ำมัน หรือว่า หรือว่าใช้ไอเนี้ย แก๊สหรือว่าเปิดแอร์อุ่นหรือว่าเขาใช้แบบแอร์ท่อท่อท่อแก๊สอ่ะ เออ เหมือนแอร์ตั้งพื้นอ่ะแบบเดียวกันอ่ะ มันก็ประหยัดไง ถ้าหน้าหนาวโหหนาวต้องไม่รู้กี่เดือนเนาะ มัวแต่ใช้ไฟฟ้าไม่ไหวอย่างเงี้ยแพง เดือนหลายตังค์ ของญี่ปุ่นนะนะ ไม่แพงหรอกของกินอ่ะไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ มันจะแพงพวกค่าเช่าบ้านค่าเช่าบ้าน น้ำไฟอย่างเงี้ย แก๊สอะไรอย่างเงี้ยอืม นี่แหละค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยเนาะ เดี๋ยวกรรณิกาก็จะให้ชมวิวเลย ดูท่านประธานไปด้วยเนาะ แบบนี้เลย เขาเป็นคนขยันมากเลย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะ